8 พญานาคราช ประจำวันเกิด เคล็ดลับการบูชาพญานาคเพื่อขอโชคลาภในทุกวันพระขึ้น15 ค่ำให้นำรูปภาพหรือรูปปั้นพญานาคที่เคารพบูชามาแช่น้ำหรือประพรมด้วยน้ำหรือทาด้วยน้ำมันจันหอมถวายผลไม้อาทิกล้วยมะพร้าวส้มห้ามถวายเนื้อสัตว์เพราะท่านเป็นผู้รักษาศีล บูชาด้วยดอกไม้ขาวมีกลิ่นหอมอย่างเช่นดอกมะลิ นั่งสมาธิสวดมนต์อุทิศบุญกุศลถวายท่านและควรสวดคาถาพญานาคประจำวันเกิดก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน บทสวดบูชาพญาศรีสัตตนาคราชพญานาคประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะวาจายะวะเจตสาวาอิมังสิริสัตตนาคะราชนามกังอหังวันทามิสัพพทา สัพพโสถีภะวันตุเม ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นามสกุล ขอน้อมกาย วาจาและจิตใจ กราบไหว้พญานาคราชนามว่าพญาศรีสัตตนาคราชขออธิษฐานตั้งจิต กล่าวคำอธิษฐาน ขอให้คำอธิษฐานนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิตและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้และท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ